สวัสดีค่ะ วันนี้ปุ้ยมิตซูตามใจนะคะ วันนี้ก็มาส่งมอบนอกสถานที่อีกหนึ่งคัน วันนี้มาไกลถึงจังหวัดสงขลาอำเภอจะนะนะคะ ตอนนี้ก็ถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะบ้านลูกค้าอยู่ฝั่งตรงข้ามนี่เองก็นี่เลยนะคะ เป็นบ้านของบังนะคะ ส่วนที่คันที่นำมาส่งก็คันนี้เลยค่ะ กับโปรโมชั่นชุดแต่งฟรีรอบคันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคันนี้ที่เอามาส่งฟรีทั้งชุดแต่งและบริการฟรีค่าจัดส่งมาถึงหน้าบ้านเลยนะคะ คันนี้ก็จะติดตั้งเป็นกันชนหน้าของ Outlander เป็นกันชนหน้าเต็มนะคะ มาพร้อมไฟสปอตไลท์สำหรับเข้าสวนเลยนะคะ ที่นี่บรรยากาศดีมากเลยนะคะ ไม่น่ากลัวอย่างที่คิดเลย มีบริการส่งรถแล้วก็จัดไฟแนนซ์ให้ถึงที่นะคะ วิ่งมาเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่บ้านเลยนะคะ ส่วนตัว Outlander เนี่ยปุ้ยก็ใส่เป็นครอบแข้งด้านล่างมาให้ด้วยนะคะ กันเศษหินเศษดินกระเด็นเข้าตัวรถนะคะ ติดตั้งเพิ่มได้นะคะ ลูกค้าอยากได้แจ้งได้เลยนะคะ ส่วนด้านข้างก็ใส่เป็นซุ้มล้อนะคะ เปลี่ยนล้อเปลี่ยนแม็กลายสวยๆอย่างนี้ให้มาเลยนะคะ ตัวยางมีสเปคให้เลือกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นยาง AT ยาง MT นะคะ แล้วก็ล้อแม็กก็มีหลายลายให้เลือกมีเป็น 20-30 ลายเลย ลูกค้าสามารถแจ้งได้เลยนะ ส่งลายแม็กให้เลือกกันแบบจุใจไปเลยสำหรับลายนี้ก็เลือกเป็นลายไฟนะคะ มีสีแดงตัดดำนะคะ ก็เพิ่มเสน่ห์ให้ตัวรถไปนะคะ บันไดข้างนะคะ มาพร้อมนี่เบ้ามือกันสาดฟิล์มเซรามิกอยู่ในชุดแพ็กเกจชุดแต่งฟรีเช่นเดียวกันนะคะ ด้านหลังก็ใส่เป็นคอกนะคะ คันนี้ลูกค้าเน้นแบบว่าแต่งแบบไม่เอาแบบลวดลายเยอะ ก็จัดไปเลยสีโทนดำนะคะ ไม่ต้องติดสติกเกอร์ให้พี่นะ พี่ไม่ชอบอะไรเงี้ย ดูแลความสะอาดง่ายนะคะ ข้อดีของการไม่ติดสติกเกอร์ ก็ดูแลทำความสะอาดง่ายนั่นแหละเนาะ ตัวคอกเนี่ยคะมีให้เลือกหลายสเปคนะคะ จะเป็นคอกสูงคอกเสมอเก่ง หรือว่าจะเป็นคอกของ Outlander คอกของ TWI นะคะ มีให้เลือกหลายแบบเลยนะคะ ด้านหลังก็ใส่เป็นกันชนท้ายของ Outlander มาให้ นี่ ตัวนี้บอกเลยว่าพิเศษมากๆนะคะสำหรับลูกค้าที่มีสิทธิ์ลูกค้าเก่าหรือสมุดเกษตรกร รับไปเลยค่ะ ชุดแต่งฟรีพร้อมดอกเบี้ยต่ำนะคะ หรือจะดูเป็นดอกเบี้ย 0% ปุ้ยก็มีโปรโมชั่นให้เลือกนะคะสำหรับวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่ส่งมอบถึงบ้านลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ลูกค้าก็น่ารักมากเลย ส่งมอบเสร็จเดี๋ยวจะพาไปทานข้าวด้วย ยังไงขอขอบคุณลูกค้านะคะ ทั้งที่ซื้อรถแล้วและกำลังจะตัดสินใจซื้อนะคะ ปุ้ยมิตซูตามใจ ยินดีดูแลทุกคันดันทุกเคสนะคะ เดี๋ยววันนี้ไปส่งมอบแล้วก็เตรียมตัวไปทานข้าวกับลูกค้ากันค่ะ สวัสดีค่ะ